เขาฉลาดไงเขาไม่จุกจิกเหมือนก้อยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปวาดผู้ชายนะ แววตามันไม่อันนี้อะไรอะไม่
ก้อยน่ะบ้าอำนาจเกิน
ก้อยขี้หึง
น่าสนุกเดี๋ยวเราจะทำให้มัน
จุกจิกเกินก้อยก็
ให้น่าสนุกนะดวงตาเนี่ย1 2
นุ้ยน่ะ
3ไม่ผิดด้านนี่แต่ก็ได้แล้วนะดวงตาเนี่ย
จุกจิกเกินทำให้ท่านรำคาญทำให้ท่านหงุดหงิดแล้วมันแบบ มันเสื่อมเสียนะท่านก็ ไม่นั่นหรอก ไม่ปล่อยไว้หรอก ท่านก็จำเป็นต้องปลด ก็ถึงขั้นไปรับกันน่ะก็คงไม่ลืมกันหรอก
เดี๋ยวเราจะทำ Q&A แล้วนะ ใครอยากถามเรื่องอะไรก็ถามมาเลยนะคะ ส่วนรับคำท้านี่จะเอาดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เพราะยัง ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง เป็นแค่ผู้ชายม.ต้นเฉยๆคนนี้ เป็นนักเรียนก็ต้องใส่กางเกงขาสั้น เป็นนักเรียนชาย เฮ้ยแต่ดูแล้วเราก็ว่าผู้ชายน่ารักนะ แต่ก่อนนี่คือวัดห่วยมาก นี่ประมาณนี้นะคะดวงตาก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ซูมให้ดูเลย เกิดใครอยากให้ดูสวยก็เพิ่มรายละเอียดไปได้เลย
ก้อยกลับเยอรมัน นุ้ยจะทำฉันใด
ขอให้มีคนกดไลค์ก็พอนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบ๊ายบายนะคะ อุ๊ยจะลืมไป บ๊ายบายค่ะ